เกาหลีใต้ได้เผชิญกับการพักโครงการบริหารน้ำที่สำคัญในประเทศกัมพูชาโดยเหตุผลที่ไม่มีกำหนดเวลาซึ่งเกิดขึ้นในกลางปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ที่เป็นปัญหาที่สนใจในภาคเขมร จึงทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการล่อลวงชาวเกาหลีใต้ไปทำงานในกัมพูชา โครงการปรับปรุงการบริหารน้ำนี้เป็นผลการร่วมมือระหว่างโครงการพัฒนาแห่งสหประชาติ UNDP และเกาหลีใต้เพื่อช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ที่เปราะบางจากภัยพิบัติและสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงซึ่งรวมถึงประเทศกัมพูชาและประเทศเพื่อนรอบๆเช่นไทยและเวียดนาม สถาบันนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี SP ของเกาหลีใต้ได้ริเริ่มโครงการนำร่องเพื่อช่วยจัดตั้งโมเดลระบบจ่ายและบริหารน้ำในประเทศกัมพูชาโดยใช้พลังงานหมุนเวียนแต่เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมมีการประกาศว่าจะเลื่อนพิธีส่งมอบโครงการนี้ให้กับทางการกัมพูชาในช่วงปลายปีนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนดแต่ SP ก็ยังคงดำเนินโครงการในประเทศอื่นๆนอกจากโครงการนี้ออกไปยังมีโครงการช่วยเหลือด้านการพัฒนาอีกหลายโครงการในกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นเพราะสถานการณ์ระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชาในขณะนี้ทำให้เกิดการล่อลวงชาวเกาหลีใต้ไปทำงานในกัมพูชาและมีการพบศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตในกัมพูชาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สาธารณชนเกาหลีใต้สนใจและสำคัญถึงเรื่องนี้ นายคิมบยองจูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปไตยเกาหลีเปิดเผยว่าตำรวจกัมพูชาสามารถช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้3คนได้หลังถูกกลุ่มอาชญากรรมคุมขังอยู่นาน2เดือนซึ่งเกิดจากการล่อลวงทางออนไลน์ว่าจะได้รายได้ดีแต่กลับถูกบังคับให้ทำงานเป็นมิจฉาชีพจนเกิดการช่วยเหลือในครั้งนี้เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมแต่หัวหน้าฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์ก็หลบหนีไปได้ทันก่อนที่ตำรวจกัมพูชาจะบุกเข้าตรวจค้น เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเกาหลีใต้ต้องพักโครงการบริหารน้ำในประเทศกัมพูชาไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะมีการล่อลวงชาวเกาหลีใต้ไปทำงานในกัมพูชาและมีการช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกกลุ่มอาชญากรรมคุมขังคุณคิดว่ามีเหตุผลอะไรอีกบ้างที่ทำให้เกาหลีใต้ต้องพักโครงการนี้ไปอย่างไม่มีกำหนด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะ